เราเข้ามาดูเรื่องราวของฟุตบอลกันบ้างนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้รอบชิงชนะเลิศนั้นเรอัล มาดริดจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ศึกชิงถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรประดับสโมสรนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นเกมมาดริดดาร์บี้แมตช์นะครับโคจรมาเจอกันระหว่างเรอัล มาดริดยักษ์ใหญ่จากลาลิก้าเจ้าของแชมป์รายการนี้ 10 สมัย เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมอริร่วมนะครับเกมนี้จะแข่งกันที่สนามซานซิโร่ในเมืองมิลานประเทศอิตาลีคืนวันเสาร์นี้นะครับเวลา 01:45 น.ครับเรอัล มาดริดนั้นมีปัญหาเล็กน้อยในแนวรับนะครับไม่มีราฟาเอล วารานที่มีการบาดเจ็บนะครับทำให้ต้องเป็นหน้าที่ของเปเป้จับคู่กับเซร์คิโอ รามอสด้านกลางนี่มีคาเซมิโร่นะครับประสานงานร่วมกับโทนี่ โครสและลูก้า โมดริชส่วนแนวรุกนะครับข่าวดีคือคริสเตียโน โรนัลโดน่าจะฟิตกลับมาลงสนามได้ทันเวลานะครับโดยจะมาผนึกกำลังร่วมกับแกเรตเบลและคาริมเบนเซม่านะครับส่วนทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับอยู่ในสภาพทีมที่สมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแนวรับยังคงใช้ดิโก้โคดินนะครับจับคู่กับคิมิเนสนะครับด้านกลางเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างโกเก้กับกาบี้นะครับส่วนริมเส้นสองฝั่งมียานิสกาลาสโกนะครับกับซาอูนิเกสคอยทำเกมครับส่วนด้านหน้ามีอองตวนเกรสมันกับเฟร์นันโด ตอเรสนั้นคอยล่าตะข่ายนะครับสำหรับผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับในช่วงหลังเป็นแอตมาดริดที่ทำได้ดีกว่าครับชนะถึง7เกมจากการเจอกัน16นัดหลังสุดในทุกรายการครับขณะที่เรอัล มาดริดนั้นชนะเพียงแค่2เกมเท่านั้นจาก12นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เกมลีกซีซั่นนี้เป็นแอตมาดริดที่ทำได้ดีกว่านะครับเสมอ 1-1 ที่ซานดิ ในถิ่นนะครับก่อนที่จะบุกชนะถึงซานติอาโกเบอร์นาบิว 1-0 ส่วนการเจอกันในถ้วยใบนี้เป็นเรอัล มาดริดนั้นทำได้ดีกว่านะครับโดยชนะได้จาก4เกมจากการเจอกัน6ครั้งขณะที่แอตมาดริดนั้นชนะได้แค่นัดเดียวนะครับโดยในรอบชิงชนะเลิศฤดูกาล 2013 ถึง 14 นะครับเมื่อ2ซีซั่นที่แล้วเรอัล มาดริดนั้นเอาชนะแอตมาดริดไป 4-1 ในช่วงต่อเวลานะครับหลังจากที่ 90 นาทีนั้นเสมอกัน 1-1 ขณะที่ในรอบก่อนรองชนะเลิศของซีซั่นที่แล้วนะครับเป็นเรอัลที่บุกยันเสมอในถิ่นของแอตมาดริดไป 0-0 นะครับก่อนที่นัดที่ 2 จะกลับมาเปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 นะครับเอาชนะด้วยประตูรวม 1-0 ด้วยกันนะครับ ค่ำคืนนี้ติดตามกันนะครับ 01:45 ว่าใครจะเป็นเจ้ายุโรปนะครับ